เด็กหญิงปวริษาเติมจิตอารีค่ะ
น้องปาญ่าครับผม อายุ 10 ปีนะครับ นะครับเราก็จะเปิดโอกาสให้กับผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ได้โหวตกันนะครับผมด้วยการซื้อนะครับสินค้านะครับ
ตอนนี้นะคะคะแนน Popular Vote ของเรานะคะคะแนนเท่ากันหลายท่านมากๆเลยนะคะเลย
มาโอกาสสุดท้ายแล้วนะครับ เราจะใกล้จะปิดโหวตแล้วนะครับทุกๆคน
โค้งสุดท้ายนะคะ วันขวัญใจของคุณยายสายรุ้งนะคะได้แก่เบอร์ 4น้องปาญ่าค่ะ
ใช่เบอร์3ครับผมเบอร์3
เป็นรางวัลเดียวที่ต้องลงข้างล่าง มารับเลยลูก
ผม ดีใจด้วยนะครับน้องปาญ่าครับ
ปายายายโก้คุณยายถ่ายรูปก่อนลูก โอเคมองกล้องคุณยายยิ้ม
แล้วก็ได้รับเสื้อจากพี่เมแกนเหมือนกันนะครับ แสดงความยินดีกับน้องปาญ่านะครับ ได้รับรางวัล1 2 3โพสครับ ขอ mini heart หน่อยทุกคน
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆทุกๆท่านด้วยนะคะ
ดีใจกับทุกคนด้วยนะครับ